ปักตรงแบบนี้ครับ เดี๋ยวลักต่อไปก็ ออกค้างแบบนี้ครับ ถ้าลงแล้วมันเดินผ่านยังไงก็ติดครับ ไม่เหลือครับขอรับประกันได้เลยสูตรนี้ ละโชว์เขาสิลูก เอาเดี๋ยวละ เอาเดี๋ยวละคู่ สวัสดีครับวันนี้ก็ผมกับผมในช่องมาร์คไทยบ้านเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ก็บรรยากาศเช้าๆนะครับ ประมาณตีห้าห้าสิบครับเกือบหกโมง เช้านี้ก็เหมือนเดิมนะครับจะออกไปตามต่อนกเขานะครับก็ ยังไม่มีตัวไหนถูกใจเลยครับต่อขับหาไปเรื่อยๆนะครับก็จะไปทางบ้านน้องขามนะครับ ที่ไปดูเมื่อวานนี้ก็มีนกเสียงดีหลายๆตัวนะครับถูกใจตัวไหนก็ยังจะลงต่อครับบรรยากาศก็เหมือนเดิมครับ ตัวนกนาฝน มันก็ต้องทำใจสักนิดนะครับเพราะว่าก็ไม่คือตอนนาแรงนะครับ แต่ว่า ใจมันหลักครับก็ต้องออกแหละ <laughs> เพราะว่าวันหยุดครับวันนี้วันเสาร์ ก็ไปตามดูครับว่ามีตัวไหนเสียงดีๆที่ถูกใจก็จะต่อออกมานะครับ เสียงใหญ่เสียงหน่อยก็ว่ากันไปครับแล้วแต่คนชอบ ฝากติดตามยาวๆนะครับนกต่อดินชาวดอลลาร์ตัวเดิมครับโอเคครับไปรับชมรับฟังด้วยกันเลยนะครับก็ ฝาก เอฟ ซี ติดตามรับชม กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็พร้อมแล้วครับ เตรียมตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะออกเดินทางกันเลยนะครับ พี่น้องครับวันนี้ก็จอดฟังมาตามข้างทางตลอดนะครับ แต่แปลกว่าไม่มีนกขันเลยนะครับรู้ว่าเป็นก็ฝ่ามันขึ้นก็ไม่รู้ครับ ไม่มีนกขันจักตัวเลยครับ แต่ว่ามันมีลานงามๆนะครับไม่รู้ว่าจะมีนกลงไหมก็จะลองใส่ดูนะครับ มันไม่มันค่อยว่ากันอีกทีครับเพราะว่ามันไม่มีนกขันเลยครับ ครับลักแหลกผ่านไปแล้วครับไม่มีนกปลามาสู่เลยนะครับ เพราะว่าวันนั้นมานี่ขันเต็มเปี้ยเลยครับแต่ว่าวันมาวันนี้ไม่ขันซะแล้ว ก็ไม่เป็นไรครับลักแหลกเหี่ยวก็ไปตามดูลักที่สองครับว่าจะมีแต้มไหม ตอนนี้ก็พักนกต่อแล้วครับกินอาหารกินน้ำก็จะไปหาไม้ต่อไปครับแถวนี้แหละ ตอนนี้ก็ออกมา ทางขึ้นบันน้องจิกแล้วนะครับพอดีว่า จอดฟังไม่มีขันสักตัวเลยครับแถวนี้ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมวันนี้มันไม่ขันครับรู้ว่าเป็นอากาศไม่ดีก็ไม่รู้ครับ ที่นี่ก็เลยมีความคิดว่าจะลองไปฟังทางบ้านตะขอนะครับเผื่อมันจะขันทางเขาบ้านตะขอ ถ้ามีตัวดีๆจะได้ต่อนะครับถ้าไม่มีก็ถือว่าไปขับรถเล่นไปครับ เพราะว่าวันหยุดด้วย โอเคครับผมจะไปทางบ้านตะขอนะครับที่นี่ ก็ไปรับชมกันเลยครับ ตอนนี้ก็มาจอดฟังอยู่ทางไปบ้านตะขอนะครับเขามาจากซอยได้ประมาณสองโล ครับตอนนี้มีขันอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง เสียงใหญ่ครับกลางไปใหญ่ แล้วก็ฟังนู่นครับเป็นเสียงหน่อยแต่ว่าผมกำลังฟังดูอยู่ครับว่าตัวไหนมันจะคือน่ะ จะได้ตามไปต่อตัวนั้นนะครับเพราะว่าอยากได้ตัวเสียงดีๆครับ อู้พี่น้องครับ ตัวอยู่ตัวนี้ครับ เสียงใหญ่มันมีคารมแล้วนะครับคารมคนขางที่จัดด้วย แต่ว่าเป็นหมายเดิมครับเป็นมองเดิมที่ผมได้เฉลยตัวที่สี่สิบหกของดอลลาร์นะครับ ก็ไปลองดูครับว่าสัมหมายเดิมมันจะหมานไหมนะครับ ก็ต้องลองครับไม่ลองก็ไม่รู้ครับ นี่ครับเมื่อกี้นกขันอยู่ตัวนี้ครับ แต่ว่าตอนนี้มันบินออกไปแล้วนะครับมันเห็นผม ก็ต้องลองครับมันเป็นหมายเดิมนะครับตรงนี้ขอบอกก่อน นี่ครับเป็นหมายเดิมเฉลยตัวสี่สี่สิบหกนะครับ นี่ครับรอยคนยังอยู่อยู่เลยครับเราติดต่อได้วันนั้น ครับผมก็ใส่ตรงนี้ครับวันนั้น ก็ได้ครับ แต่ว่ามันมีนกมาขันใหม่ตรงนี้เสียงดีครับผมชอบคูทนนะครับ เลยว่าจะลองครับ นี่ครับคืน กูว่าจะลองเลยนะครับลองตรงนี้เดี๋ยว เห็น เอฟ ซี ทาง YouTube นะครับถามผมมาว่าผมปักขืนยังไงครับ เดี๋ยวผมจะปักให้ดูนะครับ ในแบบของผมนะครับ ผมจะ ไม้นี่มันไม่ต้องไม่ต้องเอาใบไม้เอาอะไรกันเลยนะครับเพราะว่ามัน พอดีเลยครับ กว่าจะปักขืนทางนี้เอาครับ แต่ว่ายาเชิงจะหลกสักนิดนึงนะครับ แบบนี้ถ้านกต่อไม่เกาจริงบางตัวมันไม่ขันเลยนะครับเพราะว่ายามันหลกครับ แล้วก็ดูยากด้วยครับ ครับลักแรกผมจะปักแบบนี้ครับ ปักฝั่งนี้ ตามตรงๆไปเลยนะครับ นี่ครับ ผมจะหันหน้าออกทาง ให้ให้คนปักนะครับอยู่ตรงที่จะให้นกต่อยืนนะครับ หันหน้าออกไป ลักแรกปักตรงไปนะครับลักที่สองผมจะปักเอียงแบบนี้ครับ แต่ต้องขอบอกกันนะครับว่าผมก็ยังไม่เก่งนะครับแต่ว่าก็พอมีประสบการณ์นะครับ เพราะว่ามันแล้วแต่อาจารย์หลายท่านนะครับว่าจะปักยังไงบ้าง แต่ละคนปักไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าวิธีไหนดี ท่านชอบก็เลือกใช้เอากันนะครับ ครับแล้วก็ปักขึ้นแบบนี้นะครับ ลักต่อไปก็ปักออกข้าง นี่นะครับ แล้วก็ ลัดฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ก็ออกแบบนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะตรงปักตรงแบบนี้ครับ เดี๋ยวลักต่อไปก็ ออกข้างแบบนี้ครับ ทำแบบนี้นะครับไปเรื่อยๆ จนคืนหมดเลยครับ นี่ครับ พอมันสุดใช่ไหมครับมันเหลือก็มาปักข้างหลังครับปักแบบนี้ ของผมจะปักตรงๆเลยนะครับ เพราะว่าสังเกตเวลานกวิ่งมันจะวิ่งออกข้างครับ แบบนี้ครับ นี่ครับ มันเหลือก็ปักแบบนี้ครับ แค่นี้นะครับ ง่ายๆเลย เดี๋ยวให้ดูกันไกลๆครับ นี่ครับการปักคืนในแบบของผมนกต่อยืนตรงก้อนหินนะครับ นี่ครับ ไม่รู้ว่าจะเห็นกันไหมนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นลักแรกให้ปักออกมาแบบนี้ครับลักสองให้ปักเข้าไปนี่ ออกมาเราก็ตัดขางนะครับ ทำไปเรื่อยๆครับ แล้วก็สอนสองถ้าถ้าว่าลานมันกว้างครับไม่ต้องสอนนะครับ ทำแบบนี้ไปจนสุดเลย อันนี้แบบของผมนะครับ ก็เลือกใช้กันเอานะครับ นี่ครับเวลานกป่าลงครับสมมุติมันจะวิ่งเขาตรงๆนะครับมันก็ติดบ่วงนี่ครับ เหลือสมมติวิ่งมาปรับมันจะออกขางครับออกขางก็ติดบ่วงนี้นะครับ ปักแบบนี้ ขอบอกเลยครับว่าถ้าลงแล้วผ่านครับ ถ้าลงแล้วมันเดินผ่านยังไงก็ติดครับ ไม่เหลือครับขอรับประกันได้เลยศูนย์นี่นอกจากนกต่อมันจะรู้จริงๆนะครับ แล้วคืนแต่ละข่ายแต่ละสำนักครับก็มี ไม่เหมือนกันนะครับ ก็ลองเลือกใช้กันดูนะครับ นี่นะครับสูตรนี้รับรองได้ครับว่ายังไงก็ไม่พลาดครับ โอเคครับเดี๋ยวจะปักนกต่อแล้วนะครับ พอดีนกปลาขันอยู่ข้างหลังฝั่งนู้นไกลๆสักนิดนึงครับเดี๋ยวให้มาเรียกมาครับ ละ มาแล้วครับพี่น้อง <coughs> ลักที่สอง สุดยอดเลยครับดอลลาร์ทำแพ็คคู่ให้ครั้งแรกเลย โอ้โหสุดยอดเลยครับเสียงใหญ่ทั้งคู่ครับนกเฉลย สองตัวนี้เป็นนกเสียงกลางไปใหญ่ทั้งคู่นะครับ ได้ทั้งผู้ทั้งเมียเลยครับดอลลาร์จัดให้ สุดยอดเลยครับภูมิใจมากเลยวันนี้ ลักแรกก็ไม่มีนกสูงครับลักที่สอง ต่อไม้เดียวกันกับตัวเสียงใหญ่ที่แต้มที่สี่สิบหกนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแต้มที่สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปดนะครับโอ้สุดยอดเลยครับดอลลาร์ ละโชว์เขาสิลูก เก่งมากเลยครับดอลลาร์ นี่ครับ สุดยอดครับผมผมประทับใจมากเลยนะครับดอลลาร์ เตรียมนี้ไม่ผิดหวังครับ สุดยอดเลยครับสองแต้มแต้มที่สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปดเนาะครับ มีคลิปด้วยคลิปเต็มๆเลย หมานๆครับ ครับพี่น้องเต็มคอครับ สุดยอดครับดอลลาร์เอาดอลลาร์ เอาดอลลาร์คู่ ประทับใจมากครับ ไม้เดิมนะครับนี่กับตัวเสียงใหญ่ก็สงสัยจะเป็น มาน่าจะเป็น นกถิ่นเดียวกันนะครับนี่ครับ กงพาตัวก็หอยที่เดิมนะครับแต่ก็ไม่พลาดแล้วครับเต็มนี่ สุดยอดครับนั่นล่ะไม่ผิดหวัง มาจากทางนู่นนะครับเพราะว่าผมขับรถผ่านเห็นพอดีเนี่ยนะ ก็เลยจัดเลยครับ สุดยอดครับนั่นล่ะ ไม่พลาดครับรักนี่ เอาโชว์อีกเขาลูก ให้ดูลายนกเฉลยนะครับ นกที่นี่เป็นนกขาวครับ ไม่ไม่ขาวเท่าไรนะครับนี่ ขู่ภูเมียเลยครับนี่ ได้ขู่มันเลย ก็ รอดูครับว่าจะเป็นยังไงตัวว่าจะเขาขู่ไหมนะครับว่าจะลองปล่อยใส่กัน ประทับใจครับลูกหลักเลย ดอลละ เอาโชว์เขา เก่งแล้วครับเดี๋ยวนี้ คุณคืนก็คืนมาเลเซียนะครับลักนี่ นี่ครับ สุดยอดครับ แต่ว่าคงต้องคงต้องกลับไปบ้านนะครับวันนี้ก็ คลิปนี้ก็คงต้องจบแค่สองลักนะครับเพราะว่ามีถุงใส่เฉลย ถุงเดียวนะครับถ้าใส่ถุงตะเคียวมันก็จะทำให้นกบาดเจ็บก็จะเอานกไปไว้ก่อนนะครับ ช่วงบ่ายก็จะ มาทำคลิปต่อนะครับ คลิปนี้ก็ขอตัดไว้ที่สองแต้มนะครับ พี่น้องครับผมก็จะเอาเฉลยใส่ถุงเลยนะครับ นี่ครับถุง ตอนนี้ก็ฝนจะตกอีกแล้วครับฟ้าครึ้มมาอีกแล้ว ละ ผลงานสำหรับวันนี้ครับสองแต้มคู่ผู้เมียเสียงกลางไปใหญ่ทั้งคู่ครับ เจ้าดอลลาร์ครับนี่ก็คืนก็ไว้ไปแก้กระบาลเหมือนเดิมนะครับ และนี่ก็คือผลงานของเจ้าดอลลาร์นะครับเช้านี้ สองแต้มครับหนึ่งหลักสองแต้ม ผมก็จะกลับบ้านแล้วนะครับตอนนี้สุดท้ายนี้ก็เหมือนเดิมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับเพจนะครับเพจ Facebook ก็ชื่อมาร์คไทยบ้านนะครับ Facebook ก็ชื่อมาร์คไทยบ้านนะครับก็ฝากเข้าไปกดไลค์ให้กันให้ผมด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับ สำหรับวันนี้ก็โอเคครับซ้ำนี้เลยครับสวัสดีครับ